ฮึบ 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 โอ้เพลงมันจัดเลยเฮ้ย มันใช่เพลงเหมาะสำหรับการเต้นหรือเปล่าครับเนี่ยโหล ผมว่าไม่น่าใช่เพลงที่จะทำให้เต้นได้นะเพลงนี้นะ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย <coughs> กราบสวัสดีผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนี่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะผมนะถ้าไม่ชอบก็แล้วไปนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับนี่เดี๋ยววันนี้เราจะ มีเอารถช่างเอี่ยวนะผมไปทำการเอาทรายนะผมหลังจากที่เราพูดไว้คลิปที่แล้วนะครับผม เอาทรายนะครับผม เฮ้ยโอ้เครื่องโอ้โรงงาน กำลังทำงานอยู่เลยเนี่ย <coughs> ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อไออะไรตอนอัดคลิปเนี่ยฮัลโหล วันนี้เราจะเอารถช่างเอี่ยวนะครับผม ไปรับทรายนะผมผมคิดว่าแบบนี้มันไม่มีทรายอะทุกคน นะมันไม่มีทรายครับก็เลยจะเอาพวกเขาเรียกว่าอะไร เอาเฮ้ยแม่งใกล้มืดแล้วว่ะชิบหายแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมนะใกล้มืดว่ะตอนนี้มัน4 โมงกว่าแล้วโอ้โหเดี๋ยวเราจะเอาไปรับทรายนะผมไปกันเลยวันนี้เอาไปคันเดียวพอแล้วนะผมไม่ต้องต่อลูกหรอก นะผมเฮ้ยเดี๋ยว กระตุกเชีย มันชอบติดบั๊กนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรับทรายที่ไหนดีวะ อ๋อ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ออกขวาแล้วก็มาบ้านเราเลยดีกว่าเนาะนี่เดี๋ยวไปรับทรายที่บ้านเรานะครับจากนั้นก็เดี๋ยวเอาไป เทที่หน้างานกันเลยนะครับผมไม่ใช่หน้างานดิ เทลองรถเทที่รถนะครับผมรถของเราอะ รถช่วยที่รถแมคโครนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาทรายกันเลยครับทุกคนครับไปกันเลยไปกันโลดไม่ใช่ทรายดิมันเป็นแบบเป็นดินนั่นแหละเอาดินเฮ้ยเลยอุ้ยเย้ย ไปเอาดินนี่จะเป็นกองแบบนี้แหละ ไปเอาดินนะผมในไปเอาดินเลยไปกันเลยเดี๋ยวไปกันเลย ตรงนี้ขุดได้เปล่าน่าจะขุดไม่ได้เหรอ ขุดไม่ได้หรอกตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นเครื่องปั่นแบบนี้แหละให้เรานะครับผม ไปกันเลยครับผมเดี๋ยวไปเอา ขออนุญาตไปเอาดินนะครับผมขออนุญาตไปเอาดินนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตเท่าแก่นะครับ แต่ว่ารถเกรดเดอร์อย่าเพิ่งไปบอกลูกค้านะว่ารถมันคว่ำอะไรอย่างเงี้ยนะผม อย่านะอย่าบอกนะใครบอกก็ตีมือแตกเลยนะเนี่ย อันนี้คือบ้านเรานะคนนะเป็นรูปบ้านนะผม หวัดดีครับ หวัดดีครับนี่ หวัดดีครับมารับหินครับมารับดินครับ แอบ อันนี้คือบ้านเรานะคนนะบ้านเราบ้านเรา บ้านของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไปสุขสนละ เราทุกคนชอบไปโรงเรียน เหมือนร้องแบบประชดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ สมัยเด็กๆอะ ร้องแบบประชดตัวเองนะครับผมเราจะรับ เป็นพวกอะไรที่มันแบบแทนทรายได้วะโอ้โหเยอะไม่ได้เลยว่ะ ดู มันไม่มีทรายอะแบบนี้ไม่มีทรายนี่ไง เอาแม่งอันนี้แหละเอาอันนี้แหละปะ มันไม่มีทรายแล้วจะทำไงอ่ะเอาอันนี้ละไปเลย อะไรวะเนี่ย มันเป็นเม็ดอะไรวะเนี่ย โอ้ดูหญ้ามันสวยชิบหายเลย <laughs> สวยจัดเลยมันมีหญ้าหลายชนิดมันก็เลยดูสวยๆนะทุกคน เหยียบอะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเราจะ ผมว่าเราไปวิ่ง ทางหลักเราอยู่ไหนวะผมว่าเราวิ่งย้อนกลับไปวิ่งทางหลักจะดีกว่าไหม ผมว่าเราไปวิ่งทางหลักดีกว่าวะทุกคน เราไปวิ่งทางหลักดีกว่าเนาะผมคิดว่านะผมว่ามันจะง่ายกว่านะผมคิดว่านะ ผมคิดว่ามันจะง่ายกว่านะ ครับครับ นี่คิดว่ามันจะง่ายกว่านี้นะไปวิ่งทางหลักดีกว่า วิ่งแบบยาวๆไปเลยอะนะผมวิ่งตรงเอาตรงยาวๆไปเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราวิ่งตรงไปนะครับทุกคนครับวิ่งตรงไปกันเลยวิ่งตรงไปกันเลยแล้วทำไมอะไรมันมาบังหน้าวะเนี่ย ขอยัดแซงนะครับผม โอ้เราวิ่งเป็นร้อยเหรอวะเนี่ย โอ้ไม่ต้องห่วงครับวิ่งเร็วอยู่แล้วครับทุกคนครับ นี่ไปเลย เลี้ยวซอยหน้าใจเย็นเลี้ยวซอยหน้าเลี้ยวซอยหน้าดิ เลี้ยวซอยหน้า เอ้ยเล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 ยเยอะเกือบเลย เนี่ยครับทางนี้ครับใช่เปล่าใช่ทางนี้เปล่าวะเนี่ยอ๋อใช่ใช่แล้วก็ตรงยาวไปนู่นเลย มันจะไปโผล่นี่พอดีนะครับ มันจะไปโผล่ ตรงรถที่คว่ำพอดีนะทุกคนนะ ไปกันเลย ไปกันโลดจ้าไปกันเลยจ้า อ๋อ นู่นอะยิงตรงยาวไปเลยอะ ตรงยาวไปเลยครับทุกคนครับ ตรงยาวๆไปเลย ไปกันเลยไปกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย ดูบรรยากาศดิ บรรยากาศใกล้จะมืดแล้วนะคนนะอันนี้คือขนาดใกล้จะมืดเย้ย เย้ยเย้ยไม่รู้ อันนี้คือขนาดใกล้จะมืดนะเนี่ยมันยังแบบ ดูใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงก็บ้าแล้ว อุ้ยเชี่ยเอ้ยชน โอ้โหชนแรงยิ่งหายเลย ชนแรงมากอ่ะทุกคนนะ แรงจัดเลยอ่ะ ไปกันเลยไปกันเลย ไปเลยไปเลยไปแล้วลูกจ๋าจุดโกวาที่ลูกอยากได้โอ้หม้อแปลงมีหม้อแปลงด้วยโอ้โห ถึงแล้ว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  ถึงแล้วถึงแล้ว เราต้องขับไปโคเอาไอ้ตัวนี้ไปไอ้นี้นะ มันเข้าไปในบ้านได้หรือเปล่าวะ ผมอยากเอาไอ้นี้ไปเทในนี่อ่ะ มันเข้าได้หรือเปล่าวะเข้าได้ทางไหนวะเนี่ย อ๋อเข้าได้ทางไหนวะเนี่ย เข้าได้ทางไหนเราต้องกด F11 แล้วปรับมุมมองละมั้งดูจากทรงแล้วนี่ สัก40ละกันขอยัด40นะครับผม ขอยัด40ละกันนะครับผม นี่เลยนี่เลยมันต้องพูดคนนี้เลย รถช่างเหี่ยวนะครับผม อ๋อ มันเข้าไปยังไงวะอ๋อนี่ไงนี่ไง ใช่ไหม เข้าไปได้ปะ มันเปิดไม่ได้ดิ แล้วมันเดินทะลุก็ไม่ได้ด้วยนะ เอางี้เดี๋ยวผมไปโอ้โหเราเดินหน้าไปไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้โหตรงนี้ก็ไม่ได้เอางี้เทตรงนี้เลยแล้วกันเทด้านข้างเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้แม่โคมาตักเอาเอง เดี๋ยวถ้ามันเหลือเดี๋ยวแม่โคตักออกเอานะครับผม ถ้ามันเหลือแม่โคตักออกแค่นั้นแหละ คือมันไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะคนมันไม่ได้ใช้เยอะนะครับเฮ้ย เฉยยังไม่ได้ซื้อที่นี่หว่า ลืมไปมันไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะครับ ซื้อไปเลย เท่าไหร่วะ 6,000 เอ้ามันถูกกันวะเนี่ยเยอะซื้อที่แค่ 6,000 เอง เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าซื้อเทไม่ได้ เฮ้ยทำไมเทไม่ได้อ่ะอู้คนดู ทำไมเทไม่ได้อ่ะชิบหายแล้วไงอู้มันซื้อหมดนี่เลยนะว่ะ เฮ้ยมันเทไม่ได้อ่ะอะไรวะเนี่ย มันเทไม่ได้อ่ะ แล้วผมเดินหน้าไปไม่ได้นะ โอ้ยเยอะกูจะเทยังไงอะทีเนี้ยอย่าบอกนะว่าต้องเอาไอ้นี้ลงเลยอะ มันจะเทยังไงอะเอา ถอยไปได้อีกไหม ไม่ได้แล้วติดแล้วเฮ้ยนี่ไงเทได้เทได้เอาว่ะเอาว่ะเอามันตรงนี้แหละวะ อ๋อมันเทบนถนนไม่ได้แต่มันเทบนไอ้นี้ได้บน หน้างานเราได้ เนี่ยเทตรงนี้ได้ ขออนุญาตเทข้ามรั้วเลยแล้วกันนะผม ขออนุญาตจวดข้ามรั้วเลยแล้วกันนะผม นี่อย่างน้อยก็ได้เยอะอยู่หรอวะ เฮ้ยแค่นี้น่าจะหนุนได้แล้วมั้งผมคิดว่าเนาะเฮ้ย ในเมื่อมันเทข้ามรั้วไม่ได้แล้ว เราจะอันนี้ได้ไงวะ ฮะ มันเทข้ามรั้วไม่ได้เราจะเขาเรียกว่าอะไร เราจะเอาไปวางไว้บนถนนได้ไงวะคนดูเฮ้ย เราจะไปวางไว้บนถนนได้ไงอะ ไอ้นี่โง่จังเลยวะเนี่ยโอ้ยังโง่เลย โอ้โหเดี๋ยวนะ งั้นเราก็กลับคืนดีครับผมรออะไรครับผม มันไม่ได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิลงดิ ไป ในเมื่อมันเทไม่ได้ก็ไม่ต้องเทมันละ โอ้ยเสียเวลาเสียเที่ยวหมดเลย ใครจะไปคิดว่ามันจะเทไม่ได้เนาะนี่ส่องไฟให้หน่อย ไปเดี๋ยวเราขับแมคโครดีกว่าเฮ้ยมีไอ้นี่มีรถส่องไฟให้ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็ขอยัดเปลี่ยนเก้าอี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเก้าอี้ยังเป็นเก้าอี้สวยๆอยู่เลย จังหวะนี้เพลงมาแค่นั้นแหละ มา ลุยกันเลยครับผมนะสตาร์ทเครื่องครับผมนะมา เอาเยอะจอยสลับอีกโอ้โหกูจะทำอะไรได้บ้างในวันนี้เนี่ย มาเมื่อกี้ <coughs> ไปถอดจอถอดจอยใส่ใหม่มานะครับผมนะก็คือมันค้างนะครับผมแล้วต้องถอดใหม่นานมาก มาเดี๋ยวมาลุยกันต่อ มาครับผมมาครับ มาแค่นั้นแหละ มาแค่นั้นแหละขออนุญาตเปิดประตูนะครับผม ขออนุญาตเปิดไฟนะครับผม ในเมื่อ มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ในเมื่อไม่มีไอ้นี่ อย่าให้มันจมดิพี่ในเมื่อไม่มีทรายนะครับผม เราก็ไม่ต้องใช้ทรายนะครับผมเราจะดันมันลงมาอย่างนี้เลย ซึ่งมันอันตรายมากนะครับทุกคนครับอันตรายมากต้องใช้แมคโคร2คันนะเอาจริงนะเอาจริงต้องใช้2คันนะหัวท้ายนะ คือเรายืนอยู่อย่างนี้เลยนะเรายืนอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ เรายืนอย่างนี้คอยแบบดันลงมาเลยอ่ะ คืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะลงให้ตามหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้วนั่นไง นั่นไงนั่นไง นั่นไงไม่มานั่นไง โอ้เอาแล้วไงเจ้าแคท โอ้ไม่พ้นดูซานกับไอ้นี่ละมั้งไม่พ้นดูซานกับโกเบอะไรอย่างเงี้ยละมั้งผมว่าเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเมื่อกี้อู้เมื่อกี้สะบัดแรงมาก นี่แหละอันนี้แหละนี่แหละคือแบบ คือข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อเสียนะครับผมข้อเสียอันตรายนะครับผม มันจะแบบสะบัดแรงมากเลยเมื่อกี้เห็นไหม วันนี้ผมใช้แรงแบบมหาศาลเลยนะเนี่ย หรือเราจะไปก่อหัวดีวะ อันตรายครับผมคือเรายืนอย่างนี้เราต้องระวังเพื่อแบบ ระวังแบบ อย่าให้มันล้มมาทับเรานะทุกคนนะคือมันอันตรายอ่ะถ้ายืนแบบนี้อ่ะมันต้องยืนแบบยืนหัวท้ายอ่ะ นะมันต้องยืนหัวท้ายอ่ะ ยืนหัวท้ายเท่านั้นนะทุกคนนะ อันตรายอันตรายอันตรายครับผม อันตรายจัดเลยครับเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอากูดึงอย่างนี้ก็ได้มา มาแล้วขึ้นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้จะขึ้นแล้วเมื่อกี้จะขึ้นแล้ว มาแล้วเมื่อกี้จะขึ้นแล้วเมื่อกี้จะขึ้นแล้วเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเอาแล้วอึ๊บอึ๊บมาแล้วครับตัวแล้วมาแล้วครับโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้แมคโครใจสู้ครับ จังหวะนี้ใครจะสู้ใครครับจังหวะนี้ครับดึงมาแล้วครับผมค่อยๆดึงมาครับเจ้าแคท เจ้าแคทดึงมาแล้วครับทุกคนครับตอนนี้คว่ำหนักกว่าเดิมอีกครับผมนะตอนนี้แคทเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยตอนนี้จะตั้งแล้วครับผมตอนนี้จะตั้งแล้วตอนนี้คว่ำหนักกว่าเดิมอีกครับผม <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ยตอนนี้คว่ำหนักกว่าเดิมอีกครับผมจังหวะนี้ครับผม ดึงมาเรียบร้อยครับโอ้ย ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้ย ถือว่าค่อนข้างแบบว่า ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรค่อนข้าง อันตรายนิดนึงนะทุกคนนะ โอ้โห อันตรายมากเลยนะทุกคนนะ อันตรายจัดๆเลยดูล้อลอยเลยเนี่ยโอ้แล้วเราเดินแมคโครเดินมาไม่ได้ครับตอนนี้ทางมันแคบจัดเลย เดี๋ยวผมจะขับเกรดเดอร์ลงนะทุกคนนะขับเกรดเดอร์แล้วลงแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเดี๋ยวจะทำไอ้นี้ใหม่นะ โอเคยังวิ่งได้ครับเกรดเดอร์ยังวิ่งได้ครับโอ้โห โอเคครับล้อหน้าลงพื้นได้แล้วครับทุกคนครับจังหวะนี้ล้อหลังลงพื้นเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห เกือบไปครับทุกคนครับเกือบไปจริงๆครับผม แม่จังหวะนี้ครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะเอารถออกแล้วทุกคนนะเราอาจได้กี่นาที14โอเคเดี๋ยวเราจะเอารถออกนะ เดี๋ยวเราจะระบายรถแล้ว แม่งเสียงรถโคตรสมจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะระบายรถแล้วนะคนนะ เดี๋ยวเราเอาเกรดเดอร์ไปจอดไว้นี่ก่อน โอ้โหเกรดเดอร์ส่งลูกค้านะเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวจะระบายรถออกนะทุกคนนะ โอเค โอ้โห เอากดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้นี้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวถอยไปเก็บก่อน เดี๋ยวผมจะระบายรถออกนะคนนะจะระบายรถออกนะครับ รถเพราะว่ารถติดข้างหลังเต็มเลยนะครับผมเฮ้ยมึงถอยอะไรยากขนาดนั้นวะเนี่ยโหล ค่อยๆถอยไปนะทุกคนนะหางระเบิดถอยยากครับ แต่ว่าก็ไม่ยากเท่าพ่วงอ่ะ ไม่ยากเท่าพ่วงนะทุกคนค่อยๆถอยไป เฮ้ยฟุตบาทฟุตบาทใจเย็นลูกพี่ ฟุตบาทฟุตบาทใจเย็นใจเย็น ถอยไปถอยไปใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งบีบแต่ดิ ไปไปไป อยากไปก็ไปเด้อไม่อยากไปก็จอดอยู่นี่แหละไอ้บ้า โอ้เดี๋ยวเราต้องระบายรถออกนะทุกคนนะระบายรถออกแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแมคโครไปจอดไว้นู่นโอ้โห โอ้โหถือว่าแบบ งานแบบอันนี้เลยเนาะ งานแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้แบบตื่นเต้นมากครับงานตัวนี้ครับทุกคนครับโอ้โหแบบสุดยอดไปเลยอะนะครับผมนะ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวหาที่จอดก่อนหาที่จอดรถก่อน จอดไหนดีวะเนี่ย จอดแม่งตรงนี้แหละ โอ้ทางแม่งก็แคบซะเหลือเกิน โอ้ทางแคบจัดเลยว่ะ โอ้ทางแคบอุ้ยสวิงไม่ได้นะติดนะเนี่ยโอ้โห โอ้โห ขออนุญาตมาจอดฝั่งนี้แล้วกันนะผม โอ้ทางแคบจัดเลยว่ะ ดูอ่ะ โอ้โห ทางแคบจริงทางแคบจริงจอดไว้เนี่ยโอ้โหดู จอดไว้เงี้ย ไปเดี๋ยวไประบายรถออกก่อนนะทุกคนนะ จอดไว้เนี่ยโอ้โหทางแคบ รถเยอะจัดโอ้โหรถตรงนี้ก็ติดอีกโอ้ยหนอ ทางมีบักหลายก็บ่ไปเนาะลูกพี่เอ้ย เราต้องระบายรถออกแล้วทุกคนดูรถเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห กูไม่ได้กูจะขับ10 ล้อ จะขับ10 ล้อ ระบายรถออกก่อนระบายรถออกก่อน ไปไปรถออกไปรถออกไป คือทางมันแคบจัดเลยอ่ะทุกคนมันแบบทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ ตายแล้วให้ตายเถอะซาร่าโอ้ แล้วดูแบบความแบบน่าเกลียดมากอ่ะโอ้ โหแล้วตรงนี้รถมาติดตรงนี้อีก ตาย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  โอ้ ระบายออกก่อนระบายรถออกก่อนโอ้โห เฮ้ยมันติดป้ายเหรอทุกคน เฮ้ยเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยววาย หลบเขาก่อน พี่แกขาใหญ่ เอ้ยมึงอย่าชนกูดิเหี้ยเอ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอาอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โหตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว โอ้ โอ้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว <laughs> โอ้ตายแล้วโอเคครับก็ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไม่ไหวอีกแล้ว เจอคลิปหน้าครับโอ้โหเจออย่างนี้ก็ตายดิครับผมตายดิครับทุกคน เจอครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวค่อยมาช่วย